สวัสดีค่ะทุกคนสำหรับใครนะคะที่อยากมีผิวหน้าที่ใสด้วย และอยากมีผมที่สวยด้วยนะคะ คลิปนี้เนี่ยห้ามพลาดเลย วันนี้นะคะส้มมีตัวหนึ่งนะคะ ที่อยากจะมาบอกต่อมากๆ นั่นก็คือตัวนี้เลยนะคะ แชมพูประคำดีควายผสมน้ำมันงาแบรนด์ Natural Essence เขาเด่นมากๆ ในเรื่องของการลดรังแคนะช่วยบำรุงหนังศีรษะของเรานะคะ ให้ชุ่มชื่นนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยเขาก็จะทำให้หนังศีรษะของเรานะคะ ไม่ลอกนั่นเองนะคะ ก็คือตัวประคำดีควายเนี่ยเขาจะลดรังแคนะคะ ส่วนตัวน้ำมันงานะคะ ที่มีอยู่ในแชมพูขวดนี้นะคะ เขาก็จะช่วยบำรุงหนังศีรษะของเราเนี่ยให้ชุ่มชื่น ตอนนี้นะคะเขาจัดโปรอยู่ค่ะทุกคน ถ้าเราซื้อนะคะแชมพูประคำดีควายผสมน้ำมันงาตัวนี้นะคะ เขาก็จะแถมฟรีนี่เลยนะคะมาสก์หน้ามังคุดให้ไปใช้กันฟรีๆเลยนะคะ ถึงสิ้นเดือนธันวาคมนี้ค่ะ หรือว่าจนกว่าของจะหมดนะคะ สามารถหาซื้อได้ที่ร้าน เซเว่น อีเลฟเว่น ขนาดใหญ่นะคะ เดี๋ยววันนี้นะคะส้มต้องขอตัวออกไปข้างนอกก่อนแล้วนะคะ บ๊ายบายค่ะ